มากันยังมากันยัง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเกษตรชนะเสรีชัยครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านภูเขานะฮะ ตรงนี้เนี่ยกำลังจะเดินไปบริเวณ ล็อบบี้นะฮะที่เห็นข้างหน้าตรงนี้ที่เป็นห้องสัมมนา ตอนนี้เนี่ย เป็นเหมือนห้องเคล็ดย่อมๆนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่เดี๋ยวก่อนตอนนี้บอกเวลากันใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วครับ เมื่อสักครู่สักประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่เกิดฝนตกหนักเลยนะฮะที่บ้านภูเขาตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็น เหตุที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมารับยาคูน้อยลงนะฮะก็ยังทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องเดิมเนี่ย อาจารย์หม่าให้จัด โซนรับยาคูเอาไว้ทางด้านนู้นนะฮะ ทางด้านที่เป็นเต็นท์เห็นไหมฮะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ฝนตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมูฟกันมาย้ายกันเข้ามาอยู่ตรงบริเวณส่วนของล็อบบี้แต่ ไม่สามารถเข้าไปพร้อมกันได้นะฮะทยอยกันเข้าไปทยอยกันเข้าไป แล้วก็อย่าลืมเอาบัตรประชาชนมาด้วยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ส่วนของล็อบบี้แต่ให้ดูตรงนี้ก่อน ส่วนของ เต็นท์ที่ ลงทะเบียนรับยาครูพรุ่งนี้นะฮะถ้าฝนไม่ตกก็จะมาอยู่ตรงบริเวณนี้เหมือนเดิมนะฮะคือเข้ามาจากทางเข้านะครับมาปุ๊บก็จะมาเจอจุดตรงนี้ เช็คชื่อ นำบัตรประชาชนมาแล้วก็รับยาครูได้ นะครับแล้วก็ ใครที่จะทำฮวงจุ้ยก็สามารถเข้าไปดูในนี้ได้เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะฮะ ในนี้เนี่ยก็จะเป็น อาจารย์หม่าก็อาจารย์หม่าก็ยกห้องเคล็ดมาไว้ที่นี่เป็นแบบย่อมๆเลยก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกศิษย์ที่เดินทางมาถึงบ้านภูเขาแล้วใครที่อยากจะ ทำฮวงจุ้ยด้วยการใช้เคล็ดต่างๆเหล่านี้นะฮะก็สามารถเข้ามาดูในพื้นที่ตรงนี้ได้นะฮะ ของบางอย่างก็มีผมก็จะว่าส่วนที่โชว์เนี่ยก็สามารถ ติดต่อรับไปได้เลยนะฮะ อันนี้ใครจำกันได้เนี่ยจะเป็นถาดที่ อาจารย์หม่า แจกให้กับลูกศิษย์ที่มางานไหว้ครูเมื่อคราวที่แล้วนะฮะ นี่ก็เป็นหลักการทำเคล็ดดูเอาดูเอา นะฮะ มีการเอาไปเอาจานเหล่านี้เนี่ยไปใส่ข้าวไปใส่ เหรียญจีนเอาไว้ นอกนั้นก็จะเป็น เคล็ดต่างๆที่มีความหมายของแต่ละชิ้นแต่ละอย่างนะฮะว่าอะไรเอาไปไว้ตรงไหนเอาไปวางไว้ในเซฟวางเป็นแก้อัปมงคลหรืออะไรก็ตามนะฮะ ก็เข้ามาดูในนี้ได้ อากาศกำลังดีฮะ ถือว่าฝนตกลงมาก็ชุ่มฉ่ำทำให้ไม่ร้อนนะฮะ บริเวณจุดที่เราแจกยาคูกันนี้ก็คือตรงส่วนด้านหน้าตรงนี้ ก่อนถึง สวนน้ำนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงบริเวณ โซนของล็อบบี้ อันนี้ก็ผมก็มาถึงได้ ตั้งแต่ประมาณเที่ยง นะฮะก็ได้เห็นบรรยากาศได้เห็น ผู้คนเยอะแยะแล้วก็ทุกเช้าเนี่ยพี่รอนตาโตเขาก็ไลฟ์กันไปรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ผมก็เลยให้ดูบรรยากาศหลังฝนตก ต้องบอกว่า มัน เขาเรียกอะไรฮะสูดหายใจได้เต็มปอดจริงๆจากที่เราไม่ได้ เจออากาศบริสุทธิ์แบบนี้เนี่ย ถ้าคนที่อยู่กรุงเทพนี่ไม่ได้เจออากาศสดชื่นแบบนี้นี่เป็นปีกันแล้วมั้งฮะ ผมพาไปดูตรงนี้ก่อน นี่ผมพยายามหายใจลึกๆนะฮะไม่ใช่เหนื่อยนะฮะ นี่ สายน้ำที่ ไหลมาทางด้านโน้นเห็นไหมฮะก็จะเห็นบรรดาลูกศิษย์ที่เดินไปอธิษฐานเดินไปขอพรไหลมาเรื่อย เป็นท้องมังกรแล้วก็ไปรับพลังตรงด้านนู้นนะฮะ ผมพาขึ้นไปดู ส่วนที่กำลังจะเดินขึ้นไปตรงนี้เป็นบริเวณสวนอาหารห้องอาหารฟลามิงโก้นะครับเป็นตรงส่วนของด้านหลังล็อบบี้ เนื่องจากฝนตกฮะเพราะฉะนั้น อาจจะแฉะๆกันสักนิดหน่อย ใครดูอยู่ขอคอมเมนต์ ทักทายกันหน่อยนะฮะว่า อยู่ที่ไหนมารับยาหรือยัง มาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะ นี่นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ บริเวณส่วนของพลังท้องมังกร เห็นไหม เราจะเดินเข้ามาตรงนี้ผ่านสวนฟลามิงโก้ใช่ไหมครับ แล้วก็เดินลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปเดินวนรอบ สวนตรงบริเวณ ที่อาจารย์ทำไว้ให้เดินเนี่ย อารมณ์ประมาณเหมือน Fountain of Wealth นะฮะ เป็นลักษณะของหิน ให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติ หรือจะไปนั่ง บนนั้นก็ได้ครับ จุดรับพลังตรงนั้นก็ได้นะฮะ นี่ฮะ ผมพยายามให้ดูแบบ โดยรวมนะฮะ เห็นไหมฮะ คือผมเข้าใจคำว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นก็ เมื่อได้มายืนอยู่ในพื้นที่แห่งบ้านภูเขาตรงนี้แหละฮะ คือไม่ว่าเราจะอธิบายไป ขนาดไหนนะฮะ ผมเชื่อว่า ไม่ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง เวลาเราไปเดินที่บริเวณ พลังท้องมังกรตรงนี้เนี่ย เดิน ตามเข็มนาฬิกานะฮะ ให้ได้สามรอบนะฮะแล้วระหว่างที่เดินเนี่ยนึกอธิษฐานเอานะฮะ พยายามอธิษฐานในเรื่องที่ มีความเป็นไปได้กับเรามากที่สุด เช่นเราหวังจะได้งานนี้ เรากำลังประมูลงานแข่ง เราหวังจะ สอบได้กำลังสอบอยากสอบแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่าหวังเกินตัวเกินไปนะฮะ ประเภทแบบ อยากมีเงินพันล้าน มันก็ต้องเริ่มที่ล้านแรกซะก่อน เพราะฉะนั้นขอล้านแรกก่อนดีกว่า ประมาณนั้น ขอในสิ่งที่ มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วมันจะมีความเป็นไปได้ หรือมันจะทำให้เราสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณห้องอาหารนะครับ เนื่องจากฝนตกเขาก็เลย ทำความสะอาดกันพอสมควร เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปทางด้านหน้านะฮะ อ่า เข้าทางด้านนี้ได้ แล้วก็แน่นอนฮะ ในบริเวณล็อบบี้เนี่ยนะฮะ อาจารย์ได้ นำเอา พระทันตธาตุนะฮะ ได้มาประดิษฐานไว้ให้ลูกศิษย์ได้เข้ามากราบไหว้บูชาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้อาจจะพับพับพรมขึ้นไปก่อน เนื่องจากว่า เป็นช่วงฝนตกนะฮะ เขาก็เลย พับไว้ให้ไม่เลอะเทอะนะฮะ แต่สามารถเข้ามากราบตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ฮะ บริเวณล็อบบี้พอเข้ามานะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณ จุดรับยาชั่วคราว นะฮะ เข้ามามาลงทะเบียนทางด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ แล้วก็มารับยาตรงนี้ได้เลย อย่าลืมบัตรประชาชนนะฮะ ห้องว่างไหมฮะ สองเนี่ย วันนี้เต็ม พรุ่งนี้ อ๋อ ช่วงสงกรานต์เต็มหมดเลย โอเค นะ ต้องจองล่วงหน้านะฮะ ยิ่งเป็นช่วงเทศกาลหรือเป็นช่วงที่อาจารย์มีการ จัดงานเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะ ค่อนข้าง แน่นพอสมควร เดี๋ยวไปดูภาพกว้างๆของบริเวณล็อบบี้ที่บ้านภูเขาตรงนี้ ให้ดูอยู่นี่แชทหากันหน่อยนะฮะ ผมพยายาม Live บน YouTube นะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นการเก็บข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดมากกว่าบน Facebook นะฮะ Facebook เนี่ยเวลามัน Live เนี่ย เอ่อ เนื้อหามันก็จะถูกดันหายไป เวลาดึงกลับเข้ามาเป็นหมวดหมู่นี่ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่น บริเวณ นี่เราจะเดินลัดตรงนี้เข้าไปดีกว่า ปกติเวลาผมมาเนี่ยก็จะ เดินตามอาจารย์บ้างนะฮะ ไม่ค่อยได้เดินบริเวณในสวนแบบนี้นะฮะ นี่เป็นส่วนของ เต็นท์ที่พักนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเต็มหมดฮะช่วงนี้ นี่เขามีเตาย่างบาร์บีคิวกันด้วยนะฮะ ตกกลางคืนนี้สามารถ จัด บอกทางเจ้าที่เขาได้นะ ก็จะมีจัดเป็นเซตให้นะฮะ ถือว่าเป็นบรรยากาศ หลังฝนตกนะฮะ ที่อาจจะชุ่มฉ่ำ อาจจะแฉะไปบ้างแต่ว่าชุ่มฉ่ำไม่ร้อนไม่ร้อน เดินกันเพลินๆ ให้ดูดอกไม้นิดนึงนี่ นี่ฮะ บริเวณท้องมังกรตรงนี้นะฮะอาจารย์ก็ติดพลัง ติดสัญลักษณ์แห่งพลังห้าธาตุเอาไว้ให้ลูกศิษย์ได้เข้ามาเยี่ยมชม รับพลังขอพร ต้องเรียกว่าทุกตารางนิ้วในบ้านภูเขาแห่งนี้ฮะอาจารย์ ตั้งใจ ทำให้ เกิดพลังความเป็นมงคลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อให้ศิษย์ทุกคนเนี่ยที่ได้มาเที่ยวที่ได้มาเยือนนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ได้รับพลังความเป็นมงคลสูงสุดกลับไปสวัสดีครับ
ลูกสาวไม่มาด้วยเหรอ
ไม่ได้มาครับ นี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
จากระยองครับ
โอ้แล้วเดี๋ยว
จากบ้านฉางครับ
โอ้แล้วกลับวันนี้เลยป่ะฮะ ค้างที่นี่โอ้ดีสเก็ตไม่สไลด์ลงนะ <laughs> นู่นไปลงนู่นเลย ต้องเล่นระวังนะครับ
เมื่อกี้ไปสไลด์ลงนู่นนะ
<laughs> เนี่ยฮะ อย่างที่เห็นฮะ อาจารย์ต้องการให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ นอกเหนือไปจากศิษย์แล้วสำหรับครอบครัวของศิษย์ทุกคน ที่ได้มาเยี่ยมเยือนที่นี่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน นะฮะเนี่ยผม ขออนุญาตเดินเข้าตรงนี้ก่อน นี่จุดอธิษฐานตรงนั้นเก้าอี้ยักษ์ซึ่งหันหน้าไปทาง ภูเขาเสือหมายเลขแปดซึ่งถือได้ว่าเป็นทิศทางที่มีพลังสูงที่สุดในปัจจุบันขณะ นี้นะฮะยุคยุคแปดแห่งนี้ ที่ผมกำลังเดินตัดขึ้นมาก็จะมาเจอที่บริเวณหน้าบ้านของอาจารย์ทันที อ่า เรียบร้อยถึงแล้ว อาจารย์มาพอดีเลย สวัสดีครับ จังหวะอาจารย์มาพอดีฮะนี่ ของต่างๆที่เห็นอ่าจะ อันนี้ นี่ก็เพิ่งสั่งทำมาเลยนะฮะจะเอาไปไว้ที่ บริเวณห้องทองคำของอาจารย์เหมือนกัน เป็น masterpiece ทุกชิ้นฮะ คือถ้ายังจำกันได้นะฮะ ห้องทองคำ ห้องของเคล็ดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ห้องแรกใต้ลานตรงนี้ยังมีอยู่นะฮะยังมีอยู่ อย่างที่เราทราบฮะว่า ของอาจารย์เยอะมากนะครับ แล้วก็อาจารย์อยากจะให้ทุกชิ้นเนี่ยลูกศิษย์ได้ ใช้งานให้เกิดประโยชน์จริงๆนะฮะ นี่เสาต้นนี้จำได้ว่าไป ไปถึงเมืองจีนเลยนะผมได้มีโอกาสไปกับอาจารย์นะฮะ ไป เลือกมาเลยอาจารย์ไปเลือกมา ยี่สิบกว่าตันนะถ้าจำไม่ผิด อาจารย์เอามาสองต้น อยู่ที่บ้านนี้ต้นหนึ่งแล้วอยู่ที่บ้านวัวต้นหนึ่ง ก็เรียนเชิญนะฮะใครที่ ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ วันนี้วันแรกแล้วก็ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะสิบสามกับสิบสี่ เมษายนนะครับมารับยา จินตมายะ นะครับของที่อาจารย์หม่าตั้งใจจะมอบให้ลูกศิษย์ทุกๆคนนะฮะ มากันได้แล้วก็ลงเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้นะถ้าไม่ได้ลงทะเบียนนี่ก็ถือว่าถ้ามาแล้วก็มาเที่ยวแล้วกันนะฮะแต่ยังไงก็ตามให้ ติด บัตรประชาชนกลับมาด้วยนะฮะเอามาด้วยทุกคนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาเดินกลับลงไปตรงบริเวณล็อบบี้อีกทีหนึ่ง ตามไปด้วยกันแล้วกันถือว่าเป็นการ ออกกำลังไปกับผม นะฮะ เดินเล่นเหรอฮะ <laughs> เดินไปที่ล็อบบี้ด้วยกันฮะ เอาจริงๆเนี่ย ใครที่เป็นสายออกกำลัง มาพักที่นี่เนี่ยนะฮะ วิ่งรอบบ้านนี่ผมก็ว่าได้ ต้องมีเหนื่อยแล้วฮะสิบโลนี่มีแน่นอนฮะ ถ้าวิ่งรอบนะฮะ สวัสดีครับ เริ่มเหนื่อยฮะ เริ่มเริ่มบรรยายไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวขอขอหายใจนิดนึง โอเค เส้นทางตรงนี้ก็จะเดิน เราก็ถ้าขับรถมาก็จะลงไปบริเวณล็อบบี้ด้านนี้เลยฮะ จะสังเกตว่าถนนที่เห็นทั้งหมดที่บ้านภูเขาเนี่ย เป็นพื้นที่ธรรมชาติ มันมีสูงมีต่ำ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นเหมือนภูเขานะฮะ อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหมฮะ เรากำลัง อาจารย์บอกว่าพยายามรักษาพื้นที่เอาไว้ให้ได้เหมือนของเดิม เหมือนธรรมชาติมากที่สุด ตรงไหนที่มันเป็นเนิน ตรงไหนที่มันเป็นภูเขา ตรงไหนที่มันเป็นโค้งนะฮะ ปรับใช้กับมัน ทำถนนเข้าไป ทำทางเข้าไปนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณครับ หาละ เดี๋ยวผมขออนุญาต ก็แป๊บนึงนะฮะ เราต้องเดินไปเดินมาก่อนเอาละฮะ อาจารย์จะเข้าไปตรวจงานเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสร็จสิ้นการ Live กันเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นี่นี่เราเจอคุณคี เดี๋ยวเจอคุยกับคุณคีแป๊บนึง สวัสดีครับคุณคี
อ๋อสวัสดีค่ะ
สบายดีนะฮะ
สบายดีค่ะ
ตอนนี้ต้องเรียกเป็น
โอ้
อะไรฮะพัน
โอ้ยังค่ะยังค่ะ
เพราะ อย่างเป็นอะไรนะฮะ
ว่าที่ร้อยตำรวจเอกค่ะ
ว่าที่ร้อยตำรวจเอก
ร้อยตำรวจเอกหญิงวรรณรี
ก็ต่อไปก็จะเป็น ร้อยตำรวจเอก
ใช่ค่ะรอขึ้นสารวัตรค่ะ
ว้าวยินดีด้วยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวไปไงมาไงกระโดดมาเป็นตำรวจได้เนี่ยฮะ
อ๋อ ก็โอนย้ายค่ะโอนย้ายจากกรมศิลปากรมาค่ะ
เดิมนี่เป็น
เอ่อก็เป็นคีตศิลปินหญิงของกรมศิลปากรก็เป็นข้าราชการเหมือนกันค่ะ
อ่ะ อ่าฮะ
แต่ว่าเป็นหน่วยเกี่ยวกับปฏิบัติงานดุริยางค์เหมือนกันอ่าแต่ว่าเปลี่ยนหน่วยมาเป็นเอ่อดุริยางค์ตำรวจอ่า
อือฮึอือฮึ อ๋อ ได้เป็นตำรวจแล้ว
ค่ะ
ยินดีด้วยนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้ก็มารับยาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค เราไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณคีนะฮะ ลูกศิษย์ที่ ขยันเรียน ตั้งใจมาอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะ ก็พบเจอเธอได้ทุกครั้งที่อาจารย์มีกิจกรรม แจกยาครูหรือ งานต่างๆนะฮะ เอาละครับ ผมต้องขออนุญาต เสร็จสิ้นการ Live กันไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงก็ตามอย่าลืมนะครับ มารับยาครูกันได้นะครับ เปิดถึงประมาณ เปิดถึงกี่โมงครับพี่นัท พี่นะครับ เปิดรับยาถึงกี่โมงฮะ
ห้าโมงเย็นครับ
ประมาณห้าโมงเย็นนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มีวันนี้ พรุ่งนี้ แล้วก็วันพุธอีกหนึ่งวันนะครับ ใครที่ ลงทะเบียนเอาไว้แล้วก็เรียนเชิญนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนและอยากจะมาเที่ยวบ้านภูเขาก็เรียนเชิญครับ เปิด ให้เที่ยวเปิดให้ชมเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ใน Live ครั้งหน้าวันนี้ผมลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ